วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำข้อมือแบบง่ายๆนะ ให้ตัดเส้นแกนมานะครับ ตัดยาวเลยก็ได้ฮะ เมตรยี่สิบแล้วมาประกบครึ่งกันครับ ประกบครึ่งก็จะได้หกสิบเซน เกี่ยวที่ตะขอนี่นะฮะ แล้วก็ผูกอะ ตรงนี้ เรามาเกี่ยวที่ตะขอที่เอวเรานะฮะ ผมจะใช้สาย สายสะพายกระเป๋านะฮะ นี่ก็จะมาดูเส้นถักครับ เส้นถักให้ตัดทั้งหมดเก้าเส้น สามสี สีละสามเส้น ให้ตัดยาว แปดสิบเซนนะฮะ แล้วก็มาผูกเนี่ย โอ้ ก็วัดนี่ก็ได้เกือบเกือบคืบ หรือว่าไม่งั้นก็ตลับเมตรวัดให้ได้ประมาณสักหกนิ้วก็ได้ หกนิ้วหรือสิบห้าเซน ผูกครับ แบ่งเข้าไปกึ่งกลาง พักเลย ครับ เส้นสุดท้ายแล้ว อ่า ผูกเส้นสุดท้ายเสร็จนะ ก็จัดระเบียบหน่อย เอาสีแดงเส้นบนสุดเลยครับ พวกลาย ลายพวกนี้ก็จะบางคนก็เรียกลายพิรอด พิคอส ซ้ายขวา แต่ผมเรียกลายแบนนะฮะ มือขวาเนี่ย ลอดใต้เส้นแกนแล้วมาพาดเส้นนี้ไว้ แล้วมือซ้ายเนี่ยแทง แทงลงไป อันนี้ก็ถักไปดึงให้ตึงๆมือพอฮะ ครั้งที่สองก็กลับ เหมือนเราถักลายแบนตอนเราทำห่วงสร้อยฮะ ถ้าสมมุติว่าคนเป็นแล้วนะฮะ ถักไป แดงนะ ต่อไปสีฟ้า สีพวกนี้เราจะแบบใช้เป็นสีธงชาติก็ได้นะฮะ หรือว่าลายเลกเก้ก็ได้ แดงเหลืองเขียวธงชาติก็แดงขาวน้ำเงิน หรือจะผสมสีเองก็ได้ครับ สีเหลือง สีเหลืองเสร็จเราก็มาเริ่มสีแดงต่อนะฮะ ถักไปเรื่อยๆฮะ หมดแดงแล้วพักเลย นะครับ เราถักมาเรื่อยๆนะฮะให้ได้ความยาวที่เราต้องการนะ ส่วนมากถ้าเป็นข้อมือก็ จะเป็นหกนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้ว แต่นี้เราจะมาทำประมาณเจ็ดนิ้วนะฮะเพราะว่าเส้นนี้เดี๋ยวจะทำแบบปรับระดับได้ แล้วความยาวเราก็ตวัดดู อันนี้ตีไปคร่าวๆเจ็ดนิ้ว ทีนี้วิธีเก็บงานก็ ให้เอาเชือกฝั่งเส้นสุดท้ายขวาขวามือเนี่ย จับไว้แล้วเราก็รวบเส้นนี้ รวบมาไว้กับเส้นแกนของเรา แล้วทีนี้ก็พันนะเอาเอาเอาเชือกนี่พันไป เชือกพันไปสัก สามสี่รอบ อ่าทีนี้ก็ เอามาเก็บไว้ ก็ดึงให้แน่นหน่อยฮะ นี่ก็กรรไกรตัดครับ ไฟลนก่อน จิ้ม นี่ก็จะเหลือปลายใช่ไหมปลายเราก็จะกรรไกรตัดเลย ใช้ไฟลนสักหน่อยก็ได้แต่ระวังโดนเส้นแกนนะ อ่าทีนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ ทีนี้ก็จะมาถึงวิธีเก็บงาน ทำ รัดไว้อย่างนี้ นี่ก็ตัดเชือกมาสักเส้นหนึ่งยาวสักห้าสิบเซนก็ได้ฮะ รัดไป กึ่งกลาง ถักอย่างนี้ นี่ก็ถักลายแบนทับไป ลายแบนทับไป ถักสักประมาณสัก หกครั้งก็ได้ครับ แต่ถ้าอย่างนี้มันจะช้าปกติจะใช้เข่าหนีบไว้ก็ได้ฮะ สักครั้ง อ่า บางเจ้าหรือว่าในตามหนังสือที่สอนก็จะอาจจะ ถักชั้นเดียวตัดแล้วก็ลนไฟเลย แต่เรากลับด้านนะ เราถักทับไปอีกทีหนึ่ง ถักทับไปอีกทีนึงเพื่อเพื่อความแน่นนะ แรกๆอาจจะดึงแน่น ดึงแน่นดึงลำบาก เพราะว่ามันยังมีเทียนอยู่ แต่อนาคตเทียนหมดมันก็จะรูดได้แบบกำลังดี ฝืดๆมือกำลังดี แต่ถ้าเราถักชั้นเดียวเนี่ย แรกๆมันก็แน่นนะ แต่นานๆไปเทียนหมด ทีนี้จะหลวมหลวมเลยฮะ แนะนำให้ถักสองชั้นดีกว่า อ่า นี่ เดี๋ยวก็ตัด ปลายเชือกออกหน่อย ไม่ค่อยชัดนะ เพราะลนไฟอะ แล้วลูดเข้าหากัน ถ้าใครมี เม็ดกะลา ก็อาจอาจจะใส่ได้กะลาตาเดียวเม็ดเล็กๆใส่ได้ แต่ถ้าเอาแบบง่ายๆก็พันเลยฮะ พันแล้วกะระยะให้ดี อีกข้างหนึ่งก็พัน กะระยะให้เท่ากัน ชัดปะ เท่าแล้วก็ผูกอีกครั้งหนึ่ง ภาพอาจจะไม่ชัดนะฮะ แต่ น่าจะเดาๆกันได้ ตัดออกนะฮะ ไฟลน ถ้าใครกลัวร้อนก็เอานิ้ว จิ้มน้ำหรือน้ำลายก่อนก็ได้นะฮะ แค่นี้ก็โอเคยังนะ รูดดู จะ โอเคครับ